คิดดีกว่าอ๋อ
ระวังตายเอาเฮ้ยอันนี้ก็เล่นจังเลย
โห ต้องมีสักอันอะ
เอ้ากูหิวอีก
เฮ้ยเจอปราสาทอีกแล้วเว้ย
ไหน เฮ้ยทองเว้ย อันนี้ปราสาทเก่าเปล่า เออแล้วไม่มี
อ๋อ
skeleton ตัวใหญ่เลยเหรอนั่นไง เน็ตเน็ตมันมี skeleton ตัวตัวใหญ่อยู่ตรงนู้นน่ะเราไปสู้กัน
อยู่ไหนอะไม่อยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออเดี๋ยวกูไปหา เนี่ยขุดเลย skele skeleton ใหญ่อยู่นู่นเห็นไหม ไป
เรียกว่าดักเกี่ยวเอ้ยเนี่ยเลือดไม่เต็มว่ะไปจัดการนี้
เออได้ อาร์ตอย่าบังไม่ กูขอโทษ <laughs> Go Go Power Ranger ไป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  น่ะน่ะไอ้สีทองน่ะ อือเอาบอ เอาไม่ดีเอาบอ
เก่านี่ว่า
<laughs>
ศาสตร์เก่า
อ่ะไปไหนต่อโอ้โอ้เฮ้ยอาร์ตขอบคุณ เอ้ย เยส อยู่ที่นี่ frame rate นี่แบบสุดยอด
เอ้า สุดยอดตรงไหนวะ ยิ่งกว่าโลกเราอีก
<laughs> มัน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันใหญ่จริงนะเนี่ย
ฮะ
อืม เฮ้ยอาร์ตอย่าแกล้งนะเว้ยขอร้องอ่ะ
เฮ้ย
อาร์ตอย่านะอาร์ต
ว้าว ใหญ่เนี่ย
เตือนนะอย่า กูต่อแพงให้มึงข้ามนะอย่านะ
เฮ้ยขอโทษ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  เดี๋ยวกูคุมหลังให้เองจ้า ว่าไง
อือ เน็ก
ฮึส
ตาย
อ่ะ
เท่าไหร่ กระโดดอย่างนั้นก็ตาย
เอ้ย ต้องฮิวไว้ก่อน อ้าวไม่พังสปาเหรอเพื่อน
เนี่ย เออบางครั้งเลยดิ
พังเลยอาร์ต
เราไม่เผื่อแผ่ให้คนอื่นเลยเราเป็นคนนี้อ่ะ
ไอ้ยาไอ้โคตรขี้โม้ <laughs>
คนอื่นขอเพชรยี่สิบเม็ดเราเรายังให้เลย
ฮะอะไรนะ
มีคนมาขอเพชรกูยี่สิบเม็ด กูให้อะเนี่ย
เออเออขอบคุณว่ะ
เป็นเม็ดเดียว
<laughs> ตอนนี้เราควรไปไหนต่อเราควรหาอะไรอีก
หาแก๊สไงนิ่งอ่ะโอ้
อ้าวขอโทษก็ฆ่ามันไปแล้วไม่มีใครเอาดีกว่า <laughs> ทิ้งไว้กลางทาง
อาร์ตอาร์ต อาร์ต
อะไรครับอะไรนะครับ นะ หนอ
หืม
หนอได้ยินไหม
อาร์ตตอนนี้อยู่ไหน
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ตอนนี้อยู่ไหน
เอ้ยแก๊ส อะไรวะ
ตอนนี้อยู่ไหนอาร์ต
เสียงหมู
อ่าฮะ
ตอนนี้อยู่ไหนในในใน
ตามหลังพี่อยู่อะ
ตอนนี้อยู่บ้านเลยวะ
ยังยังไม่เข้าบ้านเลยเว้ย
ไม่ใช่ เรียกว่าในชีวิตจริงอ่ะ
อ๋ออยู่บ้าน
อยู่บ้านโอเคสิ
ทำไมอ่ะ
เปล่า
ชีวิตจริงเดี๋ยวเน็ตจะไปหา
คือมันไอเลย เลยไม่ค่อยอยากพูดอ่ะ
บ้านไหนมีต้นไม้ไหม
ไอเน็ตไหวไหมนั่นน่ะ
บ้านไหนมีต้นไม้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยแก๊ส
คือว่า
เสียงเสียงอยู่ข้างบนนู่น
บ้านไหนมีต้นไม้ไหม ขึ้นข้างบนน่ะอยู่ข้างบน บ้านไหนมีต้นไม้ไหม
น่าจะมีแหละมั้ง
อ๋อบ้านนี้ไงไม่มีเป็นคอนโดไม่ใช่คอนโดเรียกว่าตึก
เก็บทองให้ด้วย
ที่เต็มเลยบอกตรง หัว อืม ตัวก็ตัวใหญ่เสียหายอย่าง
เออเนาะตัวตัวก็ใหญ่เสือกจับยากอีกเอ้ย
ใจเย็นพี่ก็หาย
เฮ้ย มันปล่อยไฟมาแล้ว
เฮ้ย มันเพิ่งไป
ไอ้เน็ตอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ยังไงวะเมื่อกี้เห็นรอยไฟเข้าไปอยู่
เร็วสิวะ
อาร์ตของกู
ไอ้อาร์ต ยอ เอื้อเน็ตโดนเต็ม
มันมัน มันไม่กลับวะ
เน็ตยาวดาบไปฟันมัน เน็ตไปทำอะไรอยู่ในนั้น เดี๋ยวก็ตายเอาล็อก
เฮ้ย เดี๋ยววันนี้มีเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 เรียบร้อย
รับสิเพื่อนรับ
เอาเลยเน็ต
ไงวะ
อื
โอ้
อเอาบัวแก๊สบอกเอาบัว ปล่อยมาเซ่งั่ง เน็ตเขาเขาให้ตีครับไม่ใช่ให้กันครับ
เอาเหรอ
<laughs>
พวกงงอ่ะ
เออนั่นแหละ ชมบรรยากาศแบบช้อปปิ้งก่อน
เอาหายไปแล้ว
เอาไปไหนแล้ววะ เอาหายไปไหนแล้ววะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
เอาอยู่นู่น เฮ้ยตูม
โอ้โห เหลือกูคนเดียว
กูจอบทีม
ทีมเอง
แต่เราไม่มี Ender วะ <laughs> ว่าไงต่อ
อาร์ตผ่านยัง
อาร์ตผ่านยัง
ผ่านแล้ว
ผ่านเยอะยัง
ผ่านแล้ว
เออเนาะไออาร์ตเอาผ่านแล้วเหรอผ่านตอนไหนวะ ยังไม่รู้เรื่องเลย
ถามหน่อยผ่านอะไรวะ
ก็ผ่านแก๊สไงเพื่อน
ก็ผ่านเมื่อกี้
ใช่เหรอวะ
หรือเปล่านะหนึ่งดูก่อนเออใช่ละ
โอ้ยมิงต้องทำยาต้องอะไร อาร์ตสรุปบ้านน้ำมีต้นไม้ไหม
มีมีทำไมอะถามทำไมอะ
ตัด
ตัด
นี่เออตอนเช้าอ่ะไปตัดต้นไม้เลยนะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวเอาอย่างอันหนึ่งถามอาร์ตก่อน
พวกมึงรู้ป่ะเนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่แล้วเนี่ย
จริงไหม
เออ
ตอนตอนตอนเช้าอ่ะไปตัดต้นไม้เลยนะ
โอ้ย
จิ้ม